สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องเทพสายฟ้าราชาสงครามและตอนนี้จะเป็นตอนที่716นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หยวนฉิงน้องข้าเจ้ามีเรื่องอันใดคับแค้นใจต่อชูเฟิงคนนั้นอย่างนั้นหรออย่าได้กังวลไปเลยหลังจากเข้าไปในภูเขาพฤกษ์คามแล้วพี่ๆของเจ้าจะช่วยล้างแค้นให้แก่เจ้าเอง มันน่ะหรือยายสวะเช่นนั้นถึงควรค่าแก่การคับแค้นใจของข้าด้วยเล่าเมื่อการก่อนมันเคยไปเยือนสระน้ำอมตะแห่งยุคโบราณกับข้ามันช่างโอ้อวดยิ่งนักมันยืนการจะเข้าไปในเขตลึกที่สุดของสระน้ำอมตะโบราณเคียงข้างข้าที่สุดข้าก็สามารถกระตุ้นเข็มอมตะแห่งยุคโบราณได้สำเร็จส่วนมันน่ะหรือมันหลงทางจนเกือบตายในสระอมตะแห่งยุคโบราณมันไม่มีค่าพอจะได้รับการจารึกร่วมกับข้าเลยสักนิดมันหลงทางในสระน้ำอมตะแห่งยุคโบราณจริงๆนะเหรอหากเป็นเช่นนั้นมันก็คือสวะจริงๆนั่นแหละ <laughs> ถ้าเช่นนั้นเหตุใดสวะเยี่ยงมันถึงได้โบยบินอยู่เคียงข้างไปลัวเฉินกันล่ะมันไม่ใช่ศิษย์ของป่าพฤกษ์คามใต้หรอกหรือและเหตุใดมันจึงมากับนิกายสวรรค์กันล่ะเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้นิกายสวรรค์กับป่าพฤกษ์คามใต้ได้ใกล้ชิดกันยิ่งนักทั้งสองสนิทชิดเชื้อกันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ด้วยเห็นว่าท่านผู้นำทั้งหลายได้มารวมตัวกันคงจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับข้าที่จะต้องกล่าวอะไรสักอย่างตอนนี้นิกายสวรรค์ของเราได้เข้าเป็นพันธมิตรกับป่าพฤกษ์คามใต้แล้วจากนี้ไปพวกเราจะอยู่และตายไปพร้อมกันข้าหวังว่าท่านผู้นำทั้งหลายจะช่วยเกื้อหนุนพวกเราในภายภาคหน้านิกายสวรรค์ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับป่าพฤกษ์คามใต้กันแล้วจริงๆเนี่ยนะเหตุใดนิกายสวรรค์ถึงทำเช่นนั้นได้ป่าพฤกษ์คามใต้ใช้กลวิธีใดกันภายภาคหน้าจะมีอะไรพลิกกลับมาอีกหรือเปล่านะ ให้ตายเถอะหอเมคีอัศนีของพวกเราไม่น่าไปทำเรื่องยุ่งยากให้กับป่าพฤกษ์คามใต้เลยหลายปีผ่านไปนิกายสวรรค์และป่าพฤกษ์คามใต้ได้กลับมาเป็นพันธมิตรกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีสมควรแก่การเฉลิมฉลองยิ่งนักท่านผู้นำและท่านปรมาจารย์ผู้นำพวกเราขอแสดงความยินดีด้วยพวกเราคารวะผู้อาวุโสวานอนเผือกพวกเราคารวะผู้อาวุโสทุกท่าน พอเถอะพอเถอะพวกเราต่างก็เป็นคนรู้จักกันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นที่พวกเจ้าต้องแสดงท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนเช่นนี้นอกจากนี้บรรดาคนที่อยู่เบื้องหลังข้าทุกคนก็ล้วนแต่เคยเป็นบริวารเก่าของพวกเจ้ากันทั้งนั้นในตอนนี้อาจจะมีเวลาเหลืออยู่ไม่มากก็น้อยกฎยังคงเหมือนเดิมเช่นทุกทีผู้ที่ประสงค์จะเข้าร่วมก็ให้ตามข้ามาได้สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการพวกเจ้าสามารถอยู่ที่นี่ได้จะมีบรรดาผู้อาวุโสจัดเตรียมการให้แก่พวกเจ้าในภายหลัง เร็วเข้าเถอะการชิงอำนาจบัญชาการกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว การชิงอำนาจบัญชาการอย่างนั้นเหรอแล้วมันยังไงกันแน่นี่การชิงอำนาจบัญชาการนี้ถูกจัดให้เป็นประเพณีในการให้รางวัลแก่ศิษย์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ในขณะเดียวกันพวกเขาก็สามารถเลือกที่จะไม่เข้าร่วมได้เช่นกัน แล้วมันแข่งขันกันยังไงอย่างนั้นเหรอ มันคือการแข่งขันค้นหาธงโดยอาศัยคำใบ้ที่กว้างใหญ่มากธงเหล่านี้ถูกเรียกว่าธงผู้บัญชาการธงแม่ทัพ และธงทหาร ในจำนวนธงทั้งหมดมีธงผู้บัญชาการเพียงแค่ผืนเดียวเท่านั้น แต่มีธงแม่ทัพ3ผืน และธงทหาร 90 ผืน สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไปจะปรากฏขึ้นโดยขึ้นกับธงแต่ละคนหาเจอ นอกจากนี้พวกเขายังสามารถแลกเปลี่ยนธงที่ค้นหากับรางวัลที่แตกต่างกันในภูเขาพฤกคามด้วยสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองธงผู้บัญชาการจะได้รับพื้นที่ในเขตใจกลางของภูเขาพฤกคาม อีกทั้งยังพวกเขาสามารถฝึกฝนทักษะการต่อสู้ต้องห้าม โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะได้รับมหาศาตาวุธระดับราชันคุณภาพเยี่ยมและไข่มุกสวรรค์ 10,000 เม็ด และที่สำคัญคือคะแนนความสำเร็จอีก 1,000 คะแนน อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย รางวัลช่างใหญ่โตยิ่งนัก ว่าแต่ว่าคะแนนความสำเร็จคืออะไรกันอย่างนั้นหรอ สำหรับคะแนนความสำเร็จพวกเขาอาจจะถูกมองว่าเป็นสกุลเงินที่ใช้ภายในภูเขาพฤกคาม โดยที่สามารถใช้ได้เฉพาะภายในภูเขาพฤกคามเท่านั้น ไม่ว่าหนทางที่จะพยายามเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ หรือหนทางในการจะได้รับทรัพยากรการบ่มเพาะพลังยุทธหรือแม้กระทั่งการเข้าฝึกอบรมในสถานที่พิเศษ พวกเขาทุกคนจำเป็นต้องแลกด้วยคะแนนความสำเร็จกันทั้งสิ้น ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ถ้าหากเจ้าพบธงทหาร สิ่งที่เจ้าจะได้รับคือคะแนนความสำเร็จ10คะแนน ถึงเจ้าจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเติม แต่นั่นก็มากพอแล้วสำหรับศิษย์ที่เพิ่งจะเข้าสู่ภูเขาพฤกคาม การชิงอำนาจบัญชาการจะจัดขึ้นที่นี่ ข้าคิดว่าพวกเจ้าทุกคนล้วนรู้ดีถึงกฎการแข่งขันในครั้งนี้ ดังนั้นข้าจะไม่ขอพูดอะไรมาก มีเพียงประโยคเดียวเท่านั้นที่ข้าจะพูดกับบรรดาศิษย์ทุกคน ข้าขอให้พวกเจ้าโชคดี ครับ ฮะ นี่ดูเหมือนว่าฝีเท้าของเจ้าจะช้ากว่าเดิมนะ ข้าก็แค่มัวมองคนอื่นอยู่ก็แค่เท่านั้น เจ้าจะเอาอะไรกับข้ามากนักล่ะ จะมามัวเถียงกันอะไรเล่า ทำไมไม่แข่งกันว่าใครจะได้ธงเยอะกว่ากันล่ะ ในความจริงนั้นกฎของการชิงอำนาจบัญชาการนั้นง่ายมาก มีธงทั้งหมด 94 ผืน ธงทั้งหมดเหล่านี้ล้วนถูกซ่อนอยู่ภายในก้อนหินเหล่านั้น อย่างไรก็ตามกฎมีอยู่ว่าประการแรกคือแต่ละคนจะต้องค้นหาธงที่ซ่อนอยู่ด้วยตนเองเท่านั้น พวกเราเข้าไปในนั้นพร้อมกันเถอะ จะได้ช่วยกันหาทั้งสองคน ดี เนื่องจากมีค่ายกลเชื่อมมิติรูปแบบพิเศษถูกกางลงบนก้อนหินเหล่านี้ จึงทำให้ไม่สามารถแยกก้อนหินออกจากกันด้วยพละกำลังได้ ดังนั้นแต่ละคนจึงต้องใช้เคล็ดวิชาพลังเชื่อมมิติทำลายค่ายกลนั้น และแยกก้อนหินออกจากกันเพื่อตรวจดูว่ามีธงซ่อนอยู่ภายในนั้นหรือไม่ ศิษย์น้องไป เจ้าคิดว่าระหว่างเราสองคนใครจะสามารถทำลายมันได้เยอะกว่ากัน เจ้าเรียกใครว่าศิษย์น้องอย่างนั้นเหรอ เจ้าต้องเรียกข้าว่าศิษย์พี่สิ